สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็พบผมในรายการ Earthkung Channel นะครับผม เราก็ไม่ได้อัดคลิปกันนานมาก <laughs> เออโทษโทษ ก็วันนี้นะเราจะมาเล่นเกม AmongUs กันนะครับทุกคน เรามาเล่นกับผองเพื่อนที่กำลังรออยู่ตรงหน้าจอนี้นะ <laughs> โอเคก็ตอนนี้ผองเพื่อนเรารออยู่ใน Discord นะครับผม เราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ Let's go
ไอ้เฮียเล็บครบเข้าเร็วนี้
แรง
แรงอยู่นะเอ้ยฮะ
มาแล้วแค่หรอก
ใครเอ่ยคุงหนึ่งวะ
<laughs>
โอ้โห เอาละทุกคน เราเนี่ยโคตรเซียนบอกเลยโคตรเซียนตัวเนี้ยจริง ตัวหนึ่งเราต้องเนียนๆไว้ก่อนนะทุกคนเนียนๆเอารอ quest เด้งก่อนรอ quest เด้งเออ quest เด้งก็ไป เล่นเสร็จก็ไป โอ้โหโอ้โห อิเล็กทรอนิกส์ อืมไป อุ้ย ว่าไงครับ
ฮัลโหลครับ
เกิดอะไรขึ้นวะเกิด
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้นครับ
อะไรครับ บ้านไม่มีปุ่มให้กดเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวใครกดพี่แอมกดเหรอ
ว่าไงครับ
ฟังที่
มาฝาก ตรงไหนอู้
อ้าว
อ้าว
ไม่พูดอ่ะ
เอาคนคนเทศ
นี่เฉย
ไม่พูดอ่ะ
มีคนตายอ่ะ
พี่พูดคนเดียวอยู่ใช่ไหม
ฮัลโหล
พี่แอม
สวัสดีครับเอ่อไอพีมีอะไรไหมครับ
อะไรกันครับเนี่ย
ไอ้แยม
พี่แอม กูพี่แม่งตายไปแล้ว
ไอ้แยมมึงกดทำไม
เฮ้ยแล้วเขาเรือเอาไมค์มาแน่เลยว่ะสกิปไปก่อนไหม
เอาอีโหวตแล้วด้วย
หมดแล้วด้วย
โทษใครอ่ะ
ปวดตัวเองแบบนี้
เอา
ไอ้ ปวดตัวเองป่ะ
เอวี
กู skip นะ
สกิปนะ
กู skip นะ
เออ
สกิปนะ
กู skip อะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรวะ
แต่
เอ้าและไอ้ชมพู
แต่
ไอ้หมาบอกโอ้กูตายฟรีเลย
เนี่ย
ที่อะไร
แต่
โอ้ยไอ้แค่นั้น
ไอเอิร์ธไม่
ไอเอิร์ธคุง
พอพอพอไม่พูดมากแล้วปวดฟัน
เอ้ย
อ้าว
มีสิ่งทิ้งท้ายด้วยว่ะมันมี
ที่
แล้วหนึ่งนะ
สิ่งทิ้ง
ฮะ
คนคนคนตายนี่ปิดใหม่ใช่ปะ
ไม่ใช่กู
ปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับ
โอ้ไหวแล้ว เมื่อกี้เหมือนได้ศพฟรีครับอีหนู เราต้องรอภารกิจเด้งกันทุกคนแล้วถึงจะไอ้ไงเด้งละแล้วถึงจะเดินออก เฮ้ย ลืมไปฮิวค่ายังไม่ได้
อ้าวกูรุดอ่ะ เหี้ยเท่รุดคนเดียวโก้เลยตัด
<laughs> ไอ้ฟุกรุด
โอ้
มีเพื่อน
ตายละ
มีเพื่อนเราหลุดคนหนึ่งแล้วไปดีกว่าไอ้ฟุกมันมันเป็นตัวสีอะไรวะ ไม่ใช่ว่ามันคือตัวขาว อือหือถ้าเป็นตัวขาวเนี่ยสวยจัดเลยกลายเป็นผีคนเดียวนะทุกคน โอ้ยมันก็เดินคู่กันด้วย เกินไปปะ หาไม่เจอแล้วนะ หาไม่เจอกันเลยทีเดียว
คือ
ว่า
ไม่นะโอ้สองคนเลย
โอ้
ยังไง เจอศพตรงไหน
เจอต้อง เมื่อเมื่อกี้
ฮะ
โอ้โหโทษนะ เอิร์ธเอิร์ธเมื่อกี้เรา
คือ
ว่า
อยู่กันสามคนใช่ป่ะเพื่อน
ใช่ใช่
เอิร์ธเราอยู่ด้วยกันหมดเลย
เย่
ยาก
เฮ้ยใครวะไอ้เนี่ยกูไม่แน่ใจว่ะ
เอาละ เอาละแป๊บหนึงนะคือไอ้ฟุกหลุดใช่ป่ะไอ้ฟุกเป็นตัวขาวใช่ป่ะ
เออ
โอ้ไอ้ฟุกหลุด
มึงรู้เปล่าว่ามันมีคนโง่มันมีคนโง่ลืมเปิดไมค์เว้ยกูสังเกตอยู่ในดิสน่ะ
เอาละอ้าว
ไม่ไม่เขาตายแล้ว
อ๋อตายแล้วอ่ะ
เออตายข้างๆกูเลยเฮียกูไม่
อ๋อ
ตาย
ดูเพราะกูกด quest อยู่แต่กูเห็นไอ้เอิร์ธเอิร์ธกูอะมันเดินเข้ามา
เอ้ย
ไม่ไม่กูอะตอนแรกกูอะเดินผ่านตรงนั้นเว้ยแล้วกูก็ไปหาไอ้ต้นแล้วก็เจอเรดาร์มันจะยืนซ้อนกับไอ้ต้นมั้งใช่ป่ะใช่เรดาร์ป่ะ
จะยืนฟังไก่ต้น
กูเลยจะไปยืนยืนซ้อนกับมัน
ไอ้ต้น
กูอยู่
กูเชื่อใจมึงว่ะกูกูคิดในใจแล้วอะว่าไอ้สีม่วงเนี่ยมันไม่ธรรมดาว่ะ
โอ้โห
ไอเยเฮเฮเอ
เอาละ กูว่านะ
กูแต่กูไม่รู้จะโหวตใครดีเลย
โอ้โหเกิน กูก็ยืนอยู่กับมึงอะต้น
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
ถ้ามึงทำงี้กูวะ
โหวตจบยังอ่ะจะได้เลิกไปเลย
ไปไป ไปเงียบโอ้โหชนะเลยนะ ไอเย
ไอ้เหี้ยคือถ้า
โอ้
ตายไม่ตายฟรี
เมื่อกี้ ขอบคุณจริงๆมันมันอุกอาจมากอะ
โอ้
ไอ้เหี้ยข้าโคตรทุเรศเลย
แสดงว่าเดินไปฆ่าแล้วก็เดินกลับมาสินะ
ไอ้สีน้ำเงินนั่นคือไอพีใช่ป่ะ
ทุเรศ
ใช่ใช่สีดำ
เพราะว่ามึงมึงเห็นมึงเห็นกูทิ้งขยะใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ถูกเออเออไม่ไม่ใครพี่ไง
กูก็เลยเดินตามมึงเพราะว่ามึงเห็นกูทิ้งขยะ
เออผมผมก็ให้พี่เดินตามไปด้วยถ้าผมตายพี่ก็เห็นว่าใครไง
ไอ้เหี้ย เออ
เออถ้าพี่ตายผมก็พอรู้ว่าใครเดินผ่านข้างหน้านะ
ใช่
อุ้ย
อ้าวเฮีย
อุ้ยเป็นกับไอ้มาร์คโอ้โหแล้วเป็นกับใครไม่เป็นเป็นกับไอ้มาร์คเนี่ยนะ บ้าบอ ไปละ ยืนทำ quest ก่อนละกัน เออ quest เด้งแล้วก็ไป ไอ้บ้ามึงอย่าเดินตามกูมากเพื่อน อย่าเดินตามกูมากเพื่อน ใครวะเนี่ย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เราต้องหาคนที่ทำให้ไว้ใจ สักทีดิมาร์ค มาร์คจัดหน่อยมาร์ค โอ้ยมาร์ค ว้าวเกินจัด ไอ้มาร์คมึงเดินกระจายกระจายหน่อยดิโอ้ย ไปทำงานห้องอิเล็กดีกว่า เดี๋ยวเราไปปิดไฟแล้วใครเข้ามาแล้วก็ปิดประตูฆ่าแล้วเราก็มุดหนีดีกว่าทุกคน quest ไม่เด้งหรือไง เออ ไป โอ้ ฮัลโหลครับ
เออสวัสดีครับ
ยังไงครับ
ครับผม
What happened?
สวัสดีครับ
ขำทำไมครับ
ที่กูรู้อ่ะไม่ใช่เอิร์ธแน่นอนเพราะเอิร์ธทำ quest ขึ้นอยู่
no no
ครับ
มึงมึงจะพูดไหมกูถามมึงแค่นี้แหละ
อะไรนะครับ
ใครวะ
กูถามมึงแค่นี้มึงมีจะพูดไหมใคร
ใคร
ไอ้เฟกข่าวอ่ะ
ไอ้ต้น
ไม่ข่าว
ถามมึงไงมึงมีจะพูดไหม มึงอยู่ห้องมิดดีแล้วมึงออกไปไหน
พี่มึงจะแพ้ ฟังก็นี่
กูถามมึงแค่นี้
กูจะบอกว่าที่กูวนๆมึงอ่ะกูจะให้มึงมาดูกูสแกน
ไม่เครื่องนั้นไม่ใช่สแกนเครื่องนั้นมันวัดเคมี วัดหลอดใหญ่ไหวแล้ว
ว่า
ใครเนี่ย
เนี่ยผมเข้าไปเบย์แล้วพอกูเข้าไปอีกทีหายแล้วเว้ย
ยืนดูกูสแกนนะ skip ไปก่อน
โอเค skip เลยครับ
โอเค
ได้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 
อ่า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  โอเคโอเค
แล้วสรุปยังไงครับเนี่ย
skip skip ไป
แกอ่ะ skip skip skip
skip skip
เดินไปดูกูก็สแกนนะ
เฮ้ยทำไม skip โหวตวะ
ใครรู้เขียน
ก็มึงไปดูนะสักสิบคนนะ
อ๋อทุกคนมัน มันมีไอพีเชื่อใจเราแล้วเว้ย มันมันบอกว่าเราทำ quest แล้วขึ้น จริงๆเรารอให้คนอื่นทำแล้วขึ้น โอเค ไป เฮ้ยมันมีคนอยู่กล้องวงจรปิดเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปกล้องวงจรปิดหน่อยละกัน ขอดูหน่อยสิว่าใครมัน เนียนเนียนเนียนหน่อย เนียนเนียนหน่อย แกล้งปิดกล้องวงจรปิดหน่อย ให้เขาสงสัยกันหน่อย สงสัยซึ่งกันและกันหน่อย แน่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  เออปิดให้เขาสงสัยหน่อย กดไหมกดไหม กดดิ เอาไม่กดกันนะ โอ้โหคิดว่ามันจะมากดกันวิ่งสะใจสั่นเลยโอ้ย ตาย
お楽しみはこれからだ。ザ・ワールド。俺だけの時間だぜ。ぶっ殺してやる。無駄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 。時は動き出す。
ชิบหายแล้ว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  เอาเป็นว่าอยู่คาเฟ่อยู่คาเฟ่อยู่คาเฟ่ อยู่คาเฟ่
มีคนอยู่คนเดียวอ่ะ
ว่าไงครับ
ไม่นะเราเราอยู่กันเยอะมาก
ใช่แล้วอยู่กันเยอะมาก
มันมันมีคนหนึ่งมันต้องมีคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ดิวะ
เออไปนั้นเราอยู่กันเยอะมาก รู้สึกมันหลุด
ไม่ก่อนหน้านี้ ขอถามหน่อยว่าตัวสีเหลืองมีอะไรจะพูดไหมครับ
โอ้
กูไม่ได้เป็นเพราะว่ากูอะทำ quest เสร็จแล้วกูเลยมาเดินด้วย
พวกไอ้ พวกมึงอยู่ไหนกัน
ไอ้ฟูก็ไม่ใช่ไอ้เอิร์ธก็ไม่ใช่เพราะกูเห็นมันทำ quest ขึ้นมา
เอ๊ะ
กูอยู่คาเฟ่บนซ้ายอ่ะ
คือพี่อะทำ quest เสร็จแล้วก็เลยไปเดินด้วย
ใครใครยังทำ quest ไม่เสร็จดีกว่าอย่างนี้
กูอะ
หนึ่งมีอะไรจะพูดไหมครับ
เสร็จแล้วฮะ
อ่า
อ๋อ
เอิร์ธ
ไอ้เอิร์ธเสร็จแล้วใช่ไหม
คุณเหลือง
สีแดงมีอะไรจะพูดไหมครับ
โอ้
โอ้โห โอ้โห ผมอยู่กับคุณผมไม่ทำ
เออ
quest เลยน่ะ
สีแดงมีอะไรจะพูดไหมครับ
ใครเหลือใครเหลือ quest ไปทำอ่ะแล้วไป
โอ้โห
กูเสร็จแล้ว
เช็คว่ามันเด้งป่ะ
เสร็จแล้วแป๊บนึงนะ
ไอ้โต้ทำเสร็จยัง
พูดเสร็จแล้ว
กูเสร็จแล้ว
อืม
เอาไงครับ
เหลือใครอ่ะ
เหลือใครครับ
มันไม่มีข้อมูลเลยอ่ะรอบนี้ไม่มีข้อมูลอะไรเลยอ่ะ
ยูอีนี่ใครอ่ะ
ไอ้ได้ไง
ได้ทำ quest เสร็จยัง
ไอ้ด้าสีส้มอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
ไอ้ต้นทำเสร็จยัง
ไม่ทำ
อ่า
อ่ะไปทำไปทำไปทำแล้วเช็คว่า quest ไอ้ต้นขึ้นป่ะ
โอเค
ได้ ทำห้องไหนอ่ะได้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 กูไม่
ไอ้ต้น
เดินตามไอ้ต้น
ทำละขี้เกียจทำนี่อ่ะ
โอ้โห
รอดูพวกมึงเล่นดีกว่า
โอ้ งั้นก็ยังไง
ถ้างั้น skip
skip นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าทำให้ดูกันนะ
skip ใช่ไหม
โอเค skip
สกีปอีกแล้วเหรอ
ทำไมฆาตกรมันนิ่งจังวะ
เอามานะ
โอ้โห มีโหวตด้วยอือหือกูกดเลยได้ปะเนี่ย
ไอไอเอิร์ธไม่ใช่เอิร์ธไม่ใช่
เออเออไม่ใช่ถูกแล้วเออไม่ใช่ เออไม่ใช่ถูกแล้ว
คนไร้คงลอยนวล
เออไม่ใช่ถูกแล้ว สิบ เก้าเดี๋ยวปิดไฟไป ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เริ่มเริ่มให้อยู่แล้ว
อืม ปิดไฟแล้วไปดิสักคนเถอะ มีอะไรครับ
พวกมึงฟังกูนะเว้ยมีคนเดียวเมื่อกี้ที่ไม่ได้อยู่กับเรา
กูอยู่
มึงรู้ไหมว่า
กูอยู่กับพี
มึงรู้ไหมว่าไอ้กูอีอ่ะมันอยู่ไหน
ประกันพีไม่ได้เป็น
โอเค
อ่า
รอด
ไอเอิร์ธไม่ใช่ไอเอิร์ธทำ quest ขึ้นจริงๆฟุก
กูรับประกันได้ว่าไอพีไม่ได้เป็น
อ่
ใช่ใช่
แล้ว
า
กู quest เสร็จแล้ว
แล้วคนคนที่รับประกันว่าพีไม่ได้เป็นอ่ะเชื่อใจได้หรือเปล่าครับ
โอ้
พีซ่อมไฟแล้วไฟมันก็ติดจริงๆกูเพิ่งเดินไปหาพีเมื่อกี้แล้วไฟติดพอดี
เอ๊ะจะเดินไปหาพีไม่เดินไปฆ่าพีนะ
เย้
ก็แล้วแต่
เยส
เย้
เอ๊ะ นี่กูรอดตายเพราะไอ้ฟุกเหรอ
อ้าว แต่กูว่าไอ ไอเฟสคาร์ฟไอไอสีขาวนี่มันปั้นขนเก่งเหมือนกันนะนะ ตั้งแต่ต้นแหละ
แต่ว่ามันมันสแกนตัวนะเว้ย
ไอต้นก็เออแต่มันสแกนตัวไงแต่มันปั้นแบบหลายคนจัดอะ
เอ๊ะ
ตอนเนี้ย กูไม่ใช่ไอ้ฟุกไม่ใช่ไอ้เอิร์ธไม่ใช่แน่นอนเหลือไอ้ต้นกับอีอูอีอีเนี่ย
มันแปลกๆนะ
อีอูอีอี
อยู่เฮ้ยอยู่ที่ว่าเมื่อกี้ตอนไอ้ต้นอัพโหลดไฟล์อ่ะมันตรงจังหวะไก่พีทำไฟหรือเปล่า quest ถึงเด้ง
โอ้
โอ้ตายแล้วกูอัพโหลดเพลง
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนนี้กูยังไม่ได้ทำไฟ
ไอไอพี
แล้วหมด
<laughs> โอ
ทำเสร็จ
เออไม่ไม่ไม่ตอน
้
เหี้ยอะไรอีก
ตอนนี้ยังไม่ทำไฟ งั้นเหลือคนเดียวแล้วแหละ
แล้วก็เหลือคนเดียวแหละไอ้แครอทอ่ะ
ไอแครอท
ก็แล้วแต่
ไอ้แก๊งแครอท
ก็แล้วแต่
ไอแก๊งแครอท
ไอ้แก๊งแครอทอ่ะทำไม game นี้มันตึงจังวะ
ก็แล้วแต่ครับ
ต้น
ทำเปลี่ยนทั่วแมปแล้วก็โดนโหวตลอยอะครับ
เหลือนายแล้วนะเพื่อน
ต้นหรือว่าต้นไม่อยากโหวตพวกเดียวกันเหรอ
ซื้อแครอทมา
ต้นไม่อยากโหวตพวกเดียวกันเปล่า
ไอ้เหี้ยสีส้มหมดกูด้วย
ปิ้ว
ปิ้วชนะ อ้าว เดี๋ยวนะ
โอ้
เอาละไอสัตว์
โห
โอ้ไอเหี้ย
อยู่นี่แหละไอ้เหี้ย
ปิดปิดไหมปิดไหม
ไอ้เย็ดเค ไอ้เย็ดเค
ผมเข้าห้อง security อยู่ครับ
โอ้ไอ้ฟุกมึงรู้อย่างใครอะ
โอ้โห ไอ้พวกรู้อย่างใคร
ไอ้เหี้ย
ไอ้ต้นอยู่ไหนนะ
security
โอ้ยถ้าไอ้ต้นอยู่ security งั้นก็ต้อง
โอ้ไอ้ฟุกไอ้ฟุกกูก็อยู่ security ไอ้ฟุกโอ้โห ดู
ไม่ใช่อ่ะกูอยู่คนเดียวแม่
กูก็อยู่ไอ้ไอ้ไอ้ต้นทุเรศมึงก็เดินเข้ามาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยต้น เหี้ยเกิน โอ้เกินจัดอะ โอ้เอาละคุณเอ๋ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูบอกเลยนะเว้ยเออแต่มันเนียนมากเลยนะเว้ยมันกะจังหวะโคตรได้อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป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 มึงลงอวกาศไปไปไอ้เหี้ย
มึงกูจะบอกว่ามันฆ่ากูแบบได้เฮี้ยมากอ่ะ
กูไม่ตายเปล่าสินะ
มันฆ่ากูเฮี้ยมากหลังเดินไปที่อะไรพี่ไอ้เปิดไฟเหรอไอ้เฮี้ยไอ้เอิร์ธแม่งชวกหน้ากูเลยอ่ะอีโด
ไอ้เหี้ยเออมันเดิน
มึงรู้ป่ะทุกตาที่กูเป็นผีอ่ะไอ้เหี้ยมันจะมีผีหลุดเว้ย ทุกตาที่แล้วไอ้มาร์คหลุด
คนนี้
ไอเอิร์ธมึงเอาลูกกระเดือกแทงหน้ากูเลยอ่ะ
ไอ้เอิร์ธถือว่าไอ้เอิร์ธแม่งเกี่ยวไอ้เหี้ย
ไอ้มาร์คก็หลุดกูเป็นผีคนเดียว
お前はもう死んでいる。
うつむいたこの手がトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けたいのになんか怖いんだ。夕焼け。